การดูแลรักษาโต๊ะสนามของทางร้านมนตรีศิลป์ของเราค่ะ 1. วางบนพื้นแข็งแรงและเรียบเสมอ ควรวางโต๊ะสนามบนพื้นคอนกรีตหรือลานปูนพื้นแข็งแรง หลีกเลี่ยงการวางบนพื้นดินที่อาจเกิดการทรุดตัวเพราะแรงกดทับไม่สม่ำเสมอ อาจทำให้เกิดรอยร้าวได้ 2. หลีกเลี่ยงการเคลื่อนย้ายบ่อยๆ เพราะว่าโต๊ะสนามมีน้ำหนักมาก การยกเคลื่อนย้ายผิดวิธี อาจทำให้เกิดแรงกระแทก และอาจทำให้เกิดรอยร้าวในระยะยาวได้ค่ะ 3. การทำความสะอาด ใช้ผ้าชุบน้ำสะอาดหรือฟองสบู่อ่อนๆ เช็ดทำความสะอาดนะคะ หลีกเลี่ยงการใช้แปรงแข็งหรือของมีคมขูดขีดพื้นผิว เพราะอาจทำให้เกิดรอยเสียหาย 5. ไม่ควรวางพื้นที่ที่โดนแดดจัดหรือมีความชื้นสูงเป็นประจำ เพราะแดดจัดอาจทำให้สีซีดจาง และเกิดการขยายตัวของปูน และความชื้นหรือน้ำฝนสะสมอาจซึมเข้าเนื้อปูนทำให้เกิดรอยร้าวจากการขยายตัวหดตัวของวัสดุ 6 เคลือบเงาเป็นระยะ แนะนำให้ทาเคลือบกันซึม หรือทาสีกันน้ำเพื่อลดโอกาสการซึมน้ำและช่วยรักษาความสวยงามของโต๊ะสนาม คำแนะนำสำหรับลูกค้า หากต้องการใช้งานกลางแจ้ง ควรเลือกตำแหน่งวางที่มีร่มเงาบ้าง เพื่อลดการซีดจางของสีและการแตกร้าวจากอุณหภูมิ บำรุงรักษาอย่างสม่ำเสมอ เช่น เคลือบเงา ทาสีกันน้ำ และทำความสะอาดอย่างถูกวิธี เลือกพื้นที่วางที่เหมาะสม หลีกเลี่ยงพื้นที่ดินอ่อน หรือบริเวณที่มีน้ำ หากมีข้อสงสัยเพิ่มเติม สามารถสอบถามทางร้านได้เลยนะคะ ร้านมนตรีศิลป์ยินดีให้บริการค่ะ